ได้เขาก็ใส่ไปเกษตร
กำลัง สัมภาษณ์ทำเกษตรบ้านสวนนะครับ โดยท่านจอม
ปลาบึก
มาได้พี่น้องได้พี่น้อง
ปลาบึก ปลาบึกปลาปึงนี่ปลาปึงในกระทั่งนี่
แล้วสัมภาษณ์
ก็สำแขนนะมันก็บึก
สัมภาษณ์เสร็จก็จะไปทำอาหารนะครับ เตรียมกระทะเตรียม
อืมมีแหมาเลย
<laughs> เตรียมกระทะห่าง
เตรียมแห
เตรียมแม่
เตรียมแห เอาห้องกูบ่ สามกว่าบาท ตัวแม่มัน แรก
ใส่ถ้าเมือนใส่ไฟกับเบิกเลยบ่
ได้เขาก็ใส่ไปเกษตร
กำลัง สัมภาษณ์ทำเกษตรบ้านสวนนะครับ โดยท่านจอม
ปลาบึก
มาได้พี่น้องได้พี่น้อง
ปลาบึก ปลาบึกปลาปึงนี่ปลาปึงในกระทั่งนี่
แล้วสัมภาษณ์
ก็สำแขนนะมันก็บึก
สัมภาษณ์เสร็จก็จะไปทำอาหารนะครับ เตรียมกระทะเตรียม
อืมมีแหมาเลย
<laughs> เตรียมกระทะห่าง
เตรียมแห
เตรียมแม่
เตรียมแห บ่ฮู้ว่าส่วนใหญ่ทำไดนะปัวปลานี่บ่บ่ทันได้วานจักทีเลย
อ่า ทางโน้นจะเป็น ตรงนี้สระน้ำตรงนั้นคอกวัวนะครับ นี่ มีน้ำเรียบร้อยเจาะน้ำบาดาลนะครับ ทางน้ำเก็บไว้ แบ่งพื้นที่นะครับ ด้านหลังก็จะปลูกหญ้า
นั่นเทหน้าเจ้าน่ะเท
ใช่ได้ปะ
ข้อยสิมาต่อซาเล้ง
โอ้แจ่มเลย
ใส่ได้ เมื่อกี้ข้อยซื้อซาเล้งมาใส่
ฝั่งนี้ก็จะทำนานะครับ แล้วก็เลี้ยงวัวนะครับ หน้าไม่ได้ทำนาก็เลี้ยงวัวไป ทางโน้นครับ แบ่งจัดสรรเป็นพื้นที่ มันเพื่อนนะครับ ชยุทธนะครับ ว่างจากงานราชการก็จะมา ทำเกษตรนะครับ อากาศดีนะครับ อยู่บ้านหนองคูนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยกำลังปลูกหญ้าให้วัวนะครับ นี่ครับ ปลูกมะม่วงปลูกอะไรแซมไปนะมะม่วงลูกโตแล้ว ชีวิตธรรมชาตินะครับ ให้พ่อให้แม่ อยู่นะครับ อาศัย ไปก่อนนะครับ อยู่ที่บ้านนานะอากาศดีนะครับ อายุจะได้ยืนยืนนะครับ เราก็ต้องมีบ้างนะครับสักวันต้องมี เพื่อสุขภาพในบั้นปลายนะครับ วัวเขาจะอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่ข้างในนี้คอกวัว มีฟางอยู่ด้านหลังนะครับด้านในโน้นนะครับด้านใน เก็บฟางไว้นะครับ ไป วันนี้มาขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ ไกลโน้นนะครับ